กินคนเดียวก็หมดแล้วมั้งหนึ่งลัง
เฮียข้าวก็หิวแล้วไปแดกหมูท้าแม่งไอ้สัตว์ เฮีย หิวเลยเฮียกูกินข้าวนิดเดียวเองเนาะกิน ไก่เยอะ ไม่มีสักตัวเฮีย
อ่ะอ่ะ
โอ้
เจอเพื่อนกูเขาก็กลัว
กินนี่ มึงมีเพื่อนอยู่ไหมเหรอมึงขึ้นมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงกินอยู่นะ
ใครวะ เพื่อนกูคนไหนวะ
เผื่อมึงอะ เพื่อนเลิฟมึงอะ
เออไอ้เหี้ยขี้เกียจขี้เกียจตามง้อว่ะ
เล่นคนเดียวกูหัวร้อนนะเลย
ไม่
นั่น
บางที
ไอ้
นั่นไปเพื่อน
มีไอ้ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิกกับไอ้แบงก์อะฝึกไว้เยอะไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูไม่อยากช่วยเลยเดี๋ยวมึงก็กลัวกูอีกไอ้นี่
เออเดี๋ยวไม่เล่นด้วยไอ้หายิงเยอะก็
เออเดี๋ยวโอ้โอ้เหี้ยมันบวกเยอะเกินหัวสมองไม่ทันว่ะเนี่ย <laughs>
อุ้ยสายเข้าไอ้เหี้ยสายเข้าไอ้ห่าเอ้ย
นั่นไงเพื่อนไปดิไกล
อย่าเพิ่งยิง
กูว่ายิงดาวได้
แล้วแต่ถ้ายิงดาวซ้ำได้ก็ยิงเลย
ๆแล้วแต่แล้วแต่กูเอง ได้คนเดียวเหรอ
แนวหน้าเฮ้ยแนวหน้าเฮ้ยแนวหน่อย
มึงยิงได้คนเดียวเหรอ ไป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 เพื่อนกูก็แนวหน้า
มามา แนวหน้า เออ
เฮ้ยกูยิงแม่งจะดาวแล้วไอ้เหี้ยไอ้จ้ายแม่งเคาะ
ถ้ายิงดาวแล้ว
ไอ้แบงค์มึงมามึงมาไอ้
เข้าไปต่อ
เหี้ยมึงไปอยู่ไหนเนี่ย
Watch out!
ยังไงมึงกูนำหน้ามึงเนี่ย
กูนำหน้าอะไรกูอยู่หน้ามึงเนี่ย
ว่าหิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวถ้าไป
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวถ้าไป ไอ้เหี้ย แดกไก่เสร็จก็ไม่อิ่มไปแดกหมูกระทะแม่งไอ้สัส เนาะ ตอนนี้กี่โมงเอง
ไอ้สัส โอ้โห
ไอ้แบงค์ตายยังใกล้ๆมึง ไม่ได้เฉยเลยไอ้นิดไม่ยิงวะไอ้นิดมึงอ่ะมึงว่าโมโหดอ่ะอยู่หน้ามึงมึงไม่ยิงวะ
โหดว่ะพวกมึง ไม่ ไอ้ไม่กูไปกดโดนยิงหนึ่งนัดเลยเหี้ย
ไอ้ควายฮะ ว่ามันนอนอยู่เพื่อนนี่วะ พลาดเลยพลาดเลยเมื่อวานอะ
เออไอ้เหี้ยก็นอนอยู่ห้องกับห้องก็ไอ้ ฮา
Watch out!
ฮาเขียนให้กับเขากันล้างกันรู้ไอ้สัส
<laughs> มันมันบอกไอ้นิดอยู่ห้องยางไงเออ
เออ
เหี้ย
ก็ว่าก็อยู่เฮิรนก็อยู่เฮิรน
เขาถ่ายคลิปมึงเมื่อเหมือนมาล่ะ
ไอ้มากูพร้อมดาว
เอ้ยเนี่ย
งานไงไปเลยเพื่อน
อย่าไปยุ่ง
ไม่ไหว
นั่นไงในเมืองอะไรล่ะ
หลังก็มี
ตึกฟ้า
ตึกฟ้าเฮียอะไรตึกหน้าไอ้จ้ายเนี่ยมีตัวหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ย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 ตึกนี้ก็มี
Marked a location.
ไปรอรอด้วยเพื่อน
เชี่ยทำไมโดนกูอะระเบิด
โอ้ พูดหนึ่ง โอ้ยมัน โอ้ยแบงค์มึงทำอะไรเนี่ยแบงค์
ไอ้เหี้ยกูกูงงอยู่ว่าใครเป็นใครวะ
กูงงอยู่ใครเป็นใครเนี่ยเฮ้ย ปวดที่อะไรตึกใจ แบงค์ระวังระเบิดลงมา แบงค์แบงค์แบงค์
ไอ้เหี้ยมันลากกูเลยว่ะ
ไอ้แบงค์มึงเข้าไปอยู่ในเฮียในห้องนั้นถอยออกมา
ฉีกแป๊บนึง
โอ้ไม่เข้ารูวะ งงมากเลยว่าใครเป็นใครไอ้เหี้ย
กูงงมากช็อตนั้นไอ้เหี้ยมันวิ่งสวนขึ้นมาหลังตัวหนึ่งนี่ หมดยังไหมแบงค์
น่าจะหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวตีนู้นใช่ไหม ล็อกก่อนล็อกก่อน
แบตก็มาโรยโอ้เจริญละ โอ้หน้ากูก็มี
ขวาก็มีเฮียหลบวันนี้สัตว์ หลบวันหลบวันไม่ไหว หลบขวาเข้า
โอ้โหกูเริ่มงงกับทิศทางแล้ว
เยอะเกิน หน้ากูมี ยัดไม้ก่อนเลยแบงค์มา
ไอ้สัตว์ระเบิด
Watch out!
โอ้
โอ้หลัง
โดนไปเจ็บ ไอ้เหี้ย โอ้โหอยู่ในการเข้าไปเข้า เข้า
ยังยัง
แบงค์ล็อกไว้
เฮีย ใครปาระเบิดกูเริ่มงงละ
กูกู
เอาดาวแล้วน่ะ
โดนไฟ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
งงมากเลย
งงมากเลยเฮีย
กูกูไม่รู้จะยิง
ไอ้แบงค์เกือบเหยียบหัวมัน
กูขึ้น
ตรงไหนอะ
แล้วยังไม่ยิง
กูขึ้นกูขึ้นไปยิงบนไอ้เฮียตัวหลังยิงกูอีกกูโดดแม่งหนีเลยไอ้เฮียไม่ยิงอะไรเฮีย
เอาจริงกูงงมากเลยด้วย
ไอ้แบงค์เกือบเหยียบหัวมันแล้วยังไม่ยิงอ่ะ
เออ เห็นไหมงงมากไหม
โอ้โห เฮีย
มันอยู่ข้างนอกเหรอ
โว้ย เออ ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเออ
โอ้ยใจโหดว่ะ
น้ำทิพหายไอ้เฮีย
กูงงมากเลยอ่ะ กูไม่รู้จะยิงทางไหนดีไอ้เหี้ย
น้ำน่ะ เกาะเกาะก็มีมเลยไอ้เฮียโคตรลื่น
มี
ไอ้เฮียกูต้องเก็บเก็บยาเพิ่มยากูเหลือ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรเฮีย ไม่ยิงไม่ยิง เฮียไปเอามันนี่ ซ่าว่ะ จัดมัน เอาวับวับวับ มันน่ะดึงแล้วเข้าวงแล้วไอ้เฮีย
ข้างหน้าข้างหน้า
Watch out!
หินหินนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไปเยอะ
แบงค์แบงค์อย่าไป
เยอะเยอะเยอะ ที่ก่อนเร็ว หลังยิงนะ
เออ
โอ้โห
ไอ้แบงค์ เดี๋ยวกูเซตไป
เชี่ยเสียวขวาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูครบ
บอด แม่งลาดกูหมดเลย
เดี๋ยว
ซ้ายก็มีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ย
ไปชุบใหม่วะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าถึงเปล่าไอ้เหี้ยโอ้โหคอกูชิบหายเลย
บอกแล้ว บอกแล้วว่าหลัง
อืมแบงค์โหดว่ะ
ดาว ซ้ายดาว
เหี้ยยัดแม่ เออเดี๋ยวกดแป๊บนึงโอ้ยไอ้ระเบิดไอ้
ปุ่ม
กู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 เซตไป
โอ้
ดาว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 
เอาอีก
หินหิน
ดาวตรงไหนเหี้ยหัว หัวยังโผล่เลย
โอ้ยตายว่ะ ไอ้ดูเส้นตะบก โอ้ยตายไป เอา
ไอ้ใจมันไม่ตายเว้น
โอ้ยสัส
โอ้ยเฮ้ย